สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มี macbook ตัวนี้ครับ A2337 นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนจอนะครับ เป็นการเปลี่ยนจอในนะครับ เพราะว่าลูกค้าจอแตกมานะครับ เกิดอุบัติเหตุทำให้หน้าจอแตกนะครับ อันนี้เป็นจอเก่านะครับ นี้ที่เปลี่ยน อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวลองเทสเครื่องดูสักนิดนึงนะครับผม หลังจากเปลี่ยนเสร็จเป็นไง นี่ครับสภาพหลังเปลี่ยนจอใหม่นะครับ หน้าจอก็สีสันสดใสเหมือนเดิมครับผม ก็ถ้าท่านใดนะครับ มีปัญหาอาการแบบนี้นะครับ หน้าจอแตกนะครับ หรือว่าจอเป็นเส้นจอลายนะครับ ก็สามารถ <coughs> ติดต่อเข้ามาทางร้านได้ทุกสาขาเลยนะครับ ทางร้านก็ยินดีให้บริการนะครับ นี้กล้องเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ปรับแสงลดแสง โอเคใช้ได้ <coughs> ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพร้อมส่งคืนเจ้าของนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ช่างต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ